สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หวยลาวค่ะสำหรับวันนี้เนาะงวดวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ วันพฤหัสนะคะ หนึ่งกรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวแอดจะวางหวยลาวนะคะ ไว้เป็นแนวทางให้สำหรับสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ สำหรับสมาชิกท่านใดค่ะสนใจซื้อสูตรหวยลาวนะคะ เอาไว้ใช้เองค่ะ สามารถทักแอดมาได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย นะคะ ห้าเก้าสามสาม นะคะ ช่องแอดมี ไอ ดี เดียวเท่านั้นนะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะจ๊ะ สูตรสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเนาะ อย่างน้อยก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับในการเล่นหวยลาวนะคะ ในแต่ละครั้งสมาชิกซื้อสูตรไปสามารถย้อนทำดูได้เลยนะคะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่จะเข้ามารับชมนะคะ แอดขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะสำหรับหวยลาวนะคะ อ่า <coughs> สำหรับวันนี้นะคะหวยลาวค่ะ เด่นวิ่งรูดเดี๋ยวแอดจะให้ทั้งหมดสองตัวแล้วก็ตัวเจาะสิบคู่เช่นเคยนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้วางแนวทางให้ทุกวันนะ สมาชิกท่านใดสนใจซื้อสูตรเอาไว้ใช้เองก็สามารถทักแอดมาได้ค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม ทักมาแล้วนะ ส่งสติกเกอร์สักสองตัวนะคะ สูตรของเรานะคะขายมาถึง สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ เราไม่ทราบสมาชิกเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ ใครที่ซื้อสูตรไปนะคะ ไม่สามารถอ้างได้นะคะว่ามีสูตรนี้อยู่แล้วนะคะ อ่า แล้วขอเงินคืนนะคะ เราไม่คืนเงินในกรณีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ห้ามใช้คำหยาบคายนะคะ เจอลักษณะแบบนี้แอดบล็อกทันทีนะคะ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนซื้อตัดสินใจให้ดีๆนะคะ ในการซื้อ อ่า กลุ่มของเรานะคะ อ่า ในไลน์ของแอดจะไม่มีการตื้อให้สมาชิกซื้อสูตรนะคะ ทราบราคานะคะ แล้วก็ให้พิมพ์เลยนะคะว่ารับหรือไม่รับเท่านั้นนะคะ อ่า สองตัวนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะสำหรับวันนี้นะ หวยลาว เด่นวิ่งรูดห้ากับสี่นะคะ ห้ากับสี่นะ สองตัวค่ะ สำหรับสองตัวนะคะ เด่นวิ่งรูด ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ นะคะ สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ แล้วก็ สี่เก้า ค่ะ สองตัวเด่นวิ่งรูด ห้า กับ สี่ นะคะ ส่วนฮานอยทั้งสามฮานอยนะคะ แอดวางให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยธรรมดา แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี ค่ะ สามารถกดติดตามนะคะ ที่ช่องแอดสูตรยีกี่ Sumalee นะคะ แล้วก็กดเลื่อนดูตามวิดีโอได้เลย ส่วนใหญ่แอดจะเป็นการไลฟ์สดนะคะ ทิ้งท้ายค่ะ สมาชิกท่านใดนะคะ สนใจที่จะซื้อสูตรเอาไว้ใช้เองนะคะ สูตรหวยลาว แต่ของแอดจะมีทุกสูตรทุกหวยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหวยลาว หวยรัฐบาล หวยหุ้นไทย หวยหุ้นนอก หวยยี่กี หวยนิเคอินะคะ รัสเซีย อังกฤษ เยอรมัน ดาวโจนส์ สิงคโปร์ ไทย ไต้หวัน เกาหลีนะคะ ออมสิน ธกส อ่า ฮานอยนะคะ มาเลนะคะ ฮานอยมีทั้งฮานอยพิเศษ ฮานอยธรรมดา ฮานอย วี ไอ พี นะคะ บางอันเป็นสูตรเดียวตายตัวเลยที่สามารถใช้ได้ทั้งสามฮานอยนะคะ อันนี้ลาวก็จะเป็นสูตรเดียวไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เย็นนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะรวยๆกับหวยลาวด้วยนะคะ ถ้าหลุดต้องขออภัยสมาชิกที่ติดตามแอดด้วยนะคะ ยังไงสนใจซื้อสูตรทักมาค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม ส่วนยี่กีมีทั้งหมด หก เว็บนะคะ ณ ตอนนี้มีลอตโต้ วี ไอ พี เว็บหวยห้องสีฟ้า เว็บเจ็ดห้องส้มนะคะ เว็บมาวิน เว็บรวย แล้วก็เว็บโชคนะคะ สามารถทักแอดมาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม วันนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆกับหวยลาวนะคะ สวัสดีค่ะ